สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันอังคารที่ สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ สูตรการพัฒนาองค์ความรู้และเสริมสร้างเครือข่ายการพัฒนาตามแนวพระราชดำริและปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงรุ่นที่สี่ วันนี้ที่สำนักงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเขตบางพลัดนายอัมพลเสนานรงค์องคมนตรีเป็นประธานเปิดการอบรมหลักสูตรการพัฒนาองค์ความรู้และเสริมสร้างเครือข่ายการพัฒนาตามแนวพระราชดำริและปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงรุ่นที่สี่พร้อมกับบรรยายพิเศษเรื่องจอมปราชญ์แห่งการพัฒนาซึ่งการอบรมหลักสูตรดังกล่าวสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือสำนักงานกปร.จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมถึงวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้เพื่อให้องค์กรในภาคส่วนต่างๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการน้อมนำแนวพระราชดำริไปปฏิบัติและขยายผลการพัฒนาได้ต่อยอดความรู้และประสบการณ์ตลอดจนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกันซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาองค์ความรู้รวมทั้งเป็นการสร้างเครือข่ายความร่วมมือเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาตามแนวพระราชดำริและปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้เกิดประสิทธิภาพและเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศ โดยมีผู้แทนหน่วยงานภาครัฐและเอกชนสื่อมวลชนมูลนิธิและข้าราชการของสำนักงานกปร.จำนวน สี่สิบ คนเข้าอบรม โอกาสนี้หม่อมหลวงจิรพันธ์ทวีวงศ์เลขาธิการกปร.ได้บรรยายเรื่องยุทธศาสตร์ของสำนักงานกปร.และความร่วมมือเป็นเครือข่ายกับภาครัฐเอกชนท้องถิ่นเพื่อบรรลุยุทธศาสตร์ด้วย
กรมวังผู้ใหญ่เปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่จังหวัดศรีสะเกษวันนี้ที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านหนองเทาตำบลตะดอบอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษว่าที่ร้อยตรีกิติขันธมิตรกรมวังผู้ใหญ่เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่จัดขึ้นตามพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในการนี้ได้มอบพันธุ์พืชพระราชทานให้แก่สมาชิกกลุ่มเศรษฐกิจพอเพียง กำนันผู้ใหญ่บ้าน และราษฎรบ้านหนองเทา พร้อมทั้งบรรยายพิเศษเรื่อง พระราชกรณียกิจด้านเศรษฐกิจพอเพียง และแนวทางการดำรงชีวิตตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้ประชาชนเข้าใจในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข และทันต่อสถานการณ์บ้านเมืองที่เปลี่ยนแปลง ทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรมรวมทั้งเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันด้านความมั่นคงอาหารครัวเรือน เพื่อให้ครอบครัวและชุมชนมีความเข้มแข็ง สามารถพึ่งพาตนเองได้
โครงการฟื้นฟูทรัพยากรชายฝั่งทะเลอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดปัตตานีและจังหวัดนราธิวาสที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมีพระราชดำริให้จัดทำขึ้นนั้นปัจจุบันประสบผลสำเร็จมีสัตว์น้ำชนิดต่างๆเพิ่มจำนวนมากขึ้นสร้างความอุดมสมบูรณ์กลับคืนสู่ท้องทะเลได้อีกครั้ง โครงการฟื้นฟูทรัพยากรชายฝั่งทะเลอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดปัตตานีและจังหวัดนราธิวาสที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมีพระราชดำริเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เพื่อพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราษฎรอาชีพประมงพื้นบ้านตามที่ราษฎรบ้านละเวงตำบลดอนทรายอำเภอไม้แก่นจังหวัดปัตตานีได้ร้องขอให้ทรงช่วยฟื้นฟูความอุดมสมบูรณ์ของสัตว์น้ำเนื่องจากได้รับความเดือดร้อนเพราะปริมาณสัตว์น้ำลดลงส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่รายได้ไม่เพียงพอต่อการยังชีพการออกเรือหาปลาแต่ละครั้งก็ได้ปริมาณปลาลดน้อยลงเรื่อยๆ
มีความรู้สึกว่าดีขึ้น การหาปลานั้นง่ายขึ้น แต่ละวันก็ได้ประมาณพันกว่าๆพอดีก็สี่ห้าพัน อย่างน้อยก็พันหนึ่งก็แปดร้อยเจ็ดแปดร้อย
เป็นเพราะอะไรคะ
เป็นเพราะเป็นเพราะ พระบาทสมเด็จและพระ พระราชินีนาถที่ส่ง ให้โครงการสร้างปะการังและ สัง ตั้งที่หน้าปากร่อง หรือทำให้ชาวประมงชายฝั่งมีรายได้สูงขึ้น ปลดหนี้ได้ผม ชาวประมงชายฝั่งของอำเภอสายบุรีขอขอบคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระราชินีนาถ ขอให้อายุยืนนานตลอดปี ขอขอบคุณครับ
ปัจจุบันปัญหาดังกล่าวได้รับการแก้ไข โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้เชี่ยวชาญและหน่วยงานต่างๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องร่วมกันดำเนินงานแก้ไขปัญหาดังกล่าวโดยเร่งฟื้นฟูทรัพยากรชายฝั่งทะเลด้วยการจัดตั้งสถานีวิจัยและเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำขึ้นเพื่อเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสำหรับปล่อยลงสู่ทะเลให้แพร่ขยายพันธุ์ในธรรมชาติมากยิ่งขึ้น รวมทั้งฝึกอบรมให้ราษฎรในพื้นที่บริเวณข้างเคียงได้มีความรู้ในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ นอกจากนี้ยังได้อนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์น้ำและระบบนิเวศชายฝั่งควบคู่ไปกับการสร้างปะการังเทียมโดยใช้วัสดุที่แข็งแรงทนทานสามารถต้านทานกระแสน้ำนำไปจัดวางในทะเลเป็นการเลียนแบบธรรมชาติที่ไม่เป็นผลเสียต่อสิ่งแวดล้อม ในลักษณะกองหินใต้น้ำตามแนวชายฝั่งในพื้นที่จังหวัดปัตตานีและนราธิวาสเพื่อดึงดูดสัตว์น้ำให้เข้ามาอยู่อาศัยหลบภัยซึ่งนอกจากจะช่วยให้จำนวนสัตว์ทะเลมีปริมาณเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องในแต่ละปีแล้ว ยังส่งผลให้แนวโน้มอัตราการจับสัตว์น้ำในบริเวณที่วางปะการังเทียมได้ปริมาณเพิ่มมากขึ้นทุกปีส่งผลให้มีรายได้และมีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ทั้งนี้ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ทรงมีพระเมตตาแก่ราษฎรทุกคนที่ได้รับความเดือดร้อน
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะคะ คุณวิรินทิรานาทองบ่อจรัสดิฉันปิยณีเทียมอมพร สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ